วันนี้เรามีแอปแนะนำมาครับ ก็วันนี้ เราอยู่ในไอ้นี้ครับ เดี๋ยวจะเล่นเพลงพิโก้นะ นี่ครับ โอเค โอเคผมเล่นไม่ค่อยเป็น ต่อไปครับเพลงของบ๊อบเลย โอเคครับ เนี่ยครับก็มันเป็นเกมครับไม่ใช่เกมมันคือเห็นว่า มาต่อไปคนแม่ จะเป็นแค่นี้ ต่อไป <laughs> มันไม่เป็น ไม่เป็นวะ ต่อไปเพลงของตัว เอ่อ นี่นี่อันนี้แล้วกันครับ
Left, right, left, right, up, down, up, down, left, up, down, right, down, up, down, right, down, up, right, up, right.
เป็นไง โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปทิ้งลิงก์ไอ้แบบนี้ให้ครับ <laughs> ทิ้งไอ้เอ่อเว็บเกมอันนี้ให้นะครับจริงๆมันมีหลายด่านนะ แต่ผมก็เล่นด่านนี้แหละ ก็คือผมเอาคลิกปุ่มเลยถ้าปุ่มนี้มันจะอยู่ตรง เอ่อเอาเพลงพิโก้